สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์ของหลายๆคนนะคะ อาจจะทำให้เรานะคะหุ่นเปลี่ยนนั่นก็คืออ้วนขึ้นนะคะ วันนี้นะคะนุกเอาสมูทตี้ลดน้ำหนักนะคะ ในมื้อเย็นนะคะ แคลอรี่ต่ำนะคะ มาฝากกันรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ตอนแรกกันเลยนะคะ เราจะใช้นมสดค่ะรสจืดประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ ตามด้วยแตงโมเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกล้วยหอมค่ะ นะคะ ประมาณครึ่งลูกนะ เพราะเราจะได้จากแตงโมอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าลูกเล็กก็ลูกหนึ่งไปเลยเหมือนกัน แล้วแต่เราอะค่ะ ว่าเราจะใส่ขนาดไหนนะ นี่นะคะ และโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ครึ่งถ้วย นะคะ เดี๋ยวเราผสมกันนะคะ เราปั่นกันค่ะเราจะปั่นกันนะคะ จากนั้นเราปั่นกันค่ะ ปั่นหยุดประมาณ5ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปเทเสิร์ฟกันค่ะ เราจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้สมูทตี้นะคะ แสนอร่อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ สูตรนี้ง่ายมากนะคะ อร่อยมากด้วยนะคะ ช่วยดีท็อกระบบลำไส้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตื่นเช้ามาพุงยุบแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่อง Easy Home ด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ